สวัสดีครับพี่
มี
เออมีบงบง
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นไลฟ์สดนะคะ
ไม่ใช่บงแม่
ได้ไหมจ๊ะ
เริ่มค่ะ
อ่ะ อ่ะพี่วิน
ครับผม
วันนี้มาซ้อม
ใช่ครับ
เออ
วันนี้ก็มาซ้อมของ fan meet ครับของผมเองนะครับ Win Holiday Fan Con นั่นเองครับ Presented by Lazada นะครับ ก็เป็น fan meet solo อันแรกของวินเลยครับที่ประเทศไทย
อ
ตอนนี้เตรียืมตัวไปถึงไหนแล้ว
ม
พอ
ตอนนี้โอ้ก็เตรียมตัวเกือบจะร้อยเหมือนกันครับเพราะว่าเต็มที่มากๆครับผมแล้วก็เวลาตอนนี้ก็คือพยายามจะทำให้blocking
อือหือ
ต่างๆท่าต่างๆ เก็บให้เป๊ะมากที่สุด
อืม
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนแบบวินเองก็คือแบบมีเวลาซ้อม
ใช่น้อยมากๆครับ แต่ว่าคือช่วงเวลาที่ว่างเนี่ยวินก็พยายามหาเวลาที่แบบแทรกตลอดเพื่อแบบมาซ้อมกับตรงนี้นะครับ
อ
ใช่
อย่างเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นำมา
ืม
rearrange ใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลง ten years later ของวินเองครับผม แล้วก็มีการที่ rearrange ใหม่เพื่อให้เข้ากับคอนเสิร์ตนี้มากที่สุดครับ
อื
ใช่
บอกว่าความคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้ครบทุกรสเลยความสนุกความฟินนู่นนี่เราจะมีอะไรฝากแฟนๆบ้างคะที่บอกไป
ม
โอ้ ครบรสแน่นอนครับผม แล้วก็จริงๆ อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ ที่แล้วว่าแบบจะเป็น fan meet จะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะไม่เห็นวินใน part แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แล้วก็จะได้เห็นที่คอนเสิร์ตนี้เป็นที่แรกเลยครับ
อืม
อ่ะถึงลอง spoil แบบสั้นๆสิคะว่าแบบเออในคอนเสิร์ตนี้จะแบบ
เห็นอะไร performance โชว์
เออ
เออเออมันจะพูดได้เหรอครับพี่
ร้อง
อ่ะสักสัก สักสามคำที่จะเห็นในคอนเสิร์ตนี้จากวินค่ะ
Energy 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 ครับ
อ่า
เพราะว่าเตรียม
สนุกแน่นอนเพราะว่าครบรสมากเลยครับ มีหลากหลายรสชาติครับ คือ คือต้องบอกก่อนว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมเป็นคนที่มีโอกาสได้ร่วมวางเพลงทั้งหมดเลยทั้งโชว์นะครับ
อืม
ในระยะเวลาที่วางเพลงเนี่ยคือเป็นเดือน
อืม
กว่าจะได้แบบ list เพลงทั้งหมด แล้วก็เป็น list เพลงที่เราชอบมากที่สุด แล้วก็ร้อยเรียงให้สนุกมากที่สุดครับ ก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างมากก็แปลว่าแปลว่าเราก็เชื่อว่าแบบ คือมันจะร้อยเรียงอย่างสนุกแล้วก็ไหลลื่นแล้วก็ครบรสมากจริงๆครับ
อื
เห็นเปิดตัวแขกรับเชิญมา
ม เออเกส
เออ
ก็
ใช
เห็นบอกมี
เออ
่
เนเน
เนเน่่กับคุณ
ใช่ครับ ก็ก็
มีหลายแนวเหมือนกันนะแขกรับเชิญคุณ
อ่ะ
อันนี้เราเลือกเองเลยไหมคะ
ใช่ บอกแล้วครบรสครบรสมาก
อ่ะ เออ
ใช่ครับ ก็เออเราก็พยายามหา guest ที่ทุกคนคาดไม่ถึงด้วย แล้วก็ทุกคนน่าจะหาจุดเชื่อมโยงได้ด้วยครับก็เลยเป็นพี่เนเน่กับพี่มิก
เออ อือหือ อื
อืม
ใช่
อืม
ทำไมเป็นเนเน่
เออ
พี่เนเน่นี่ก็คือเคยร่วมงานมามีมีประวัติที่ยาวนาน
เออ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 
เริ่มต้นจากการถ่ายขั้นกูเลยก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับ
เออ
แล้วก็มีโอกาสได้เอ่อ featuring เพลงด้วยกันด้วยครับ ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเหมือนกัน ถ้าเกิดพี่เนเน่ให้โอกาสมาร่วมงานด้วยกัน
อืมเออส่วนอีกคนนึง
ใช่ ส่วนพี่มิกนี่ งงไหมล่ะ
นี่คาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ
เออ
คาดหวังแล้วนะ
<laughs> ไม่คือผมเป็นแฟนคลับ
เออ
ผมยอมรับเลยว่าผมเป็นแฟนคลับแล้วผมติดตามเพลงเขามาก่อนที่แบบมันจะดังอีกตอนที่เขาปล่อยแรก ๆ เลย แล้วก็ฟังแล้วก็แบบเฮ้ยเพลงใครอะดีมากดีมากเลยแล้วแต่งเนื้อแบบดีมากเลยครับ ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออถ้ามีโอกาสอยากร่วมงานกับพี่เขา
อืมในฐานะแฟนคลับสักท่อน
อะไรนะ ถ้าอยากฟังนะครับผมก็ต้องไปรอฟัง
ไม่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 ต้องร้องก็ได้เต้นก็ได้
อะถ้าอยากดูนะครับผมก็ไปรอดูวันที่
เต้น
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ
โอ้ยแปลว่าจะได้เห็น step การเต้นเพลงนี้ของวิน
ถ้ารอถ้าอยากเห็นนะครับผมก็มาดูกันที่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ได้เลยครับ
จะมี
เออ
จะมี guest เพิ่มเติมอีกไหมคะ
เซอร์ไพรส์
อุ้ยบอกไม่ได้สิ
อือหือ
แต่มีแน่นอน
อุ้ยบอกไม่ได้เหมือนกันเลย
<laughs>
<laughs> รอติดตามครับรอติดตามมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกมากมายเลยครับ
อ
คอนืเสิร์ตครั้งนี้นอกจากเป็น
ม
fan meet เดี่ยวครั้งแรกที่ประเทศไทยมันก็ใกล้กับวันเกิดด้วยเนาะ
ใช่ครับใกล้กับวันเกิดด้วยครับ ก็เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผมแต่ว่าจัด fan meet วันที่ สิบเจ็ดเพราะว่าจริงๆก็อยากตรงอยากจัดตรงกับวันเกิดตัวเองเหมือนกันครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้ลงแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แปลว่าจะมีของขวัญ
ก็เลยเป็นวันที่ มีของขวัญ
ให้ตัวเองให้แฟนๆหรือเปล่า
มีแน่นอนครับผม มีของขวัญให้แฟนๆครับก็
เหมือนที่วันนี้เราเอา
คือ
ไม่ใช่
มาด้วย
พอวินจะซื้อแจกแฟนๆเลยเหรอคะ
คือจะให้ดูตรงนี้ครับ แล้วก็คือหน้าคอนเสิร์ตก็จะมีแบบว่าจัดจำหน่ายด้วยสำหรับว่าแฟนๆที่สนใจ เพราะว่ามันเปลี่ยนได้หลายสีเหมือนกัน
อ่า
อันนี้คือคือมันของของขวัญ
ครับของขวัญที่ให้ดูครับผมแล้วก็สามารถแบบว่าซื้อได้หน้างานนะครับโดยจำนวนจำกัด
อันนี้ก็เป็นวง อันนี้เป็นวงประจำของเรา
ไม่ใช่เป็นบงครับ แล้วที่ความความพิเศษของบงนี้เนี่ยคือผมเป็นคนออกแบบเองด้วย
อ่า
ใช่คือออกแบบทั้งหมดเลย
เออ
คือเราเราได้คอนเซ็ปต์ที่เป็น Holiday ใช่ไหมครับ ก็คือ
อืม
Win Holiday Fan Con Holiday เนี่ยมาจากคำว่า Holiday และคำว่า Date ครับก็คือเราอยากจะพาแฟนๆไปเดทในสถานที่ที่เราไป
อืม อืม
Holiday ต่างๆเนี่ยครับผมก็ตัวที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราได้ไปสถานที่ต่างๆ ด้วยกันก็คือรถนั่นเองแล้วเราก็เลยถอดล้อรถออกมาเป็นรูปทรงนี้
อ๋อ
เพราะในตอน
เออมันลุก
teaser ที่ปล่อยออกมาหลายคนเห็นรถที่วิน
ใช่ครับ
เออใช้ถ่ายในคอนเสิร์ตจะเห็นรถบนเวทีบ้างไหมอะ
อุ้ย
อ่า
โอ้
เอาเรื่องยิ่งใหญ่ไง
ให้ spoil หมดเลย
เออ
ก็คิดดูว่าบงมาเป็นขนาดนี้แล้ว แล้วบนเวทีจะขนาดไหนนะครับผม แต่ว่านี้ก็จัดจำหน่ายที่หน้างานคอนเสิร์ตนะครับ
เออ ขายเก่ง
ไทยไทยอินหรือจะเก็บตังค์แล้วนะ
<laughs> ใช่ เพราะว่าจริงๆความพิเศษเนี้ยคือเวลาที่แบบเล่นโชว์ในคอนเสิร์ตไฟมันจะแบบกระพริบไปพร้อมกันด้วย
เปลี่ยนตามสีตาม
อือหือ
ทุกคนใช่
เพลงใช่ไหม
อ
ครับ
ื
ก็จะเป็นภาพที่สวยงาม
ม
ถ้าอย่างนี้แปลว่าในคอนเสิร์ตก็ค่อนข้างจะ ขึ้น production เต็มที่
เต็มที่ครับ เต็มที่มากที่สุดเลยครับ แล้วก็คือเรามีโอกาสได้ทั้งวางคอนเซปต์แล้วก็ดูในเรื่องของ production ของคอนเสิร์ตนี้ด้วยครับ เราก็พยายามจะจัดสรรให้ออกมาดีที่สุดครับ
แสดงว่าอย่างที่วินบอกเมื่อกี้บอกว่าจะไล่เรียงไปตาม holiday สถานที่ต่างๆก็คือฉากนู่นนี่โน่นก็จะเปลี่ยนไปตาม
ใช่ ใช่ เรียกว่าคือใน สาม ชั่วโมงเนี้ยคุณจะได้แบบไปหลากหลายสถานที่กับวินมาก ได้ไปเดทกับวินในสถานที่ต่างๆ ที่คุณแบบไม่คิดว่าจะได้ไปแต่ได้ไปในคอนเสิร์ตนี้ครับ
อืมอ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะแบบคนที่มีบัตรแล้วหรือคนที่ยังไม่มีบัตร
ได้ครับผมก็ฝากสำหรับคนที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็รับรองว่าได้มาเจอกันแน่นอน แล้วก็ได้รับความสนุกไปอย่างเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่ากำลังหาบัตรอยู่ก็สามารถเข้าไปซื้อได้ในทาง Thai Ticket Major ได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ ที่ไบเทคบางนาครับ
อ่ะขอย้อนถามนิดนึงค่ะที่ล่าสุดไปมิลานก็มีการประกาศเนาะ
ครับ อืม
ว่าเราเป็นหนึ่งในสิบที่ทำรายได้สูงสุดในแฟชั่นที่มิลานรู้สึกยังไงคะจริงๆคือเราจะเห็นข่าวแบบนี้จากวินอยู่เรื่อย
อ๋อ ครับ ก็ดีใจมากๆครับ ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ Prada ด้วยครับผมก็
ๆอืม
Prada จริงๆก็เปิดโอกาสให้ผมได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมไม่เคยทำครับ ก็ต้องขอบคุณ Prada ด้วยครับผมแล้วก็ดีใจที่ทุกครั้งที่ไปเอ่อต่างประเทศนะครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ Fashion Week ทุก ๆ งานเลยก็แฟนๆ คอย support ผมอยู่เสมอครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครั้งนี้ที่ไปไปมีอะไรพิเศษเพิ่มเติม
ครั้งนี้ที่ไปคือเป็นครั้งที่หนาวมากที่สุด <laughs> ตอบอะไรครับเนี่ย <laughs> เออเป็นเป็นครั้งที่หนาวมากๆครับ
หนาว
แล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกโชว์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบคอนเซปต์ที่เขาทำค่อนข้างแตกต่าง
หนาว
แล้วก็แปลกตาจากที่เราเคยเห็นมาทั้งหมดครับ
อืมยังไม่เท่านั้นมีการประกาศ global ด้วยเนาะเออคุณติดหนึ่งในในร้อยเลยนะจริงๆต้องตกติดหนึ่งในยี่สิบ
ครับ เหรอครับ หนึ่งในยี่สิบอ๋อครับผม
อืม อันดับที่สิบห้า
ใช่ใช่
ได้เห็น
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับก็ก็ดีใจครับโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชื่นชอบแฟชั่นอยู่แล้วครับแล้วพอมีโอกาสที่ได้อยู่ติดอยู่ในนั้นก็ภูมิใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทำสร้างสรรค์แฟชั่นใหม่ๆเพราะว่าเราทำแบรนด์ของเราด้วย
อืม
อย่างเช่นแบรนด์ชื่อ Valence ครับผมก็
ขายเก่ง
สามารถเข้าไปดูในไอ
เดี๋ยว
จี
เดี๋ยวเก็บตังค์ได้นะคะ
เออเอาจริงๆเราไม่ได้กดดันใช่ไหมเพราะถือเพราะก็เป็นเขาเรียกว่าหลายคนแบบเป็นมองวินว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่น้ยิ่งใหญ่
ครับ โอ ไม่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 ได้ขนาดนั้นหรอกครับคือเราก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับวงการแฟชั่นค่อนข้างเยอะมากกว่าครับแล้วเราก็เอ่อได้เห็นได้เกิดไอเดียอะไรต่างๆมันก็ทำให้เรามาสามารถนำใช้กับตัวเองในงานต่างๆของเราที่จะไปด้วยครับ
เพราะอย่างนี้คนเขาก็จะคาดหวังในทุกๆครั้งที่วินไปงานที่ต่างประเทศว่าโอ้วินจะสร้างปรากฏการณ์อะไร
อืม อืม
สร้างปรากฏการณ์เลยเหรอครับ
เอาเอาไปแต่ละครั้งเขาก็จะมี
ครับผมก็เราก็พยายามเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดกับทุกๆงานที่เราไปนะครับผม
อืม
เอ่อแต่ละชุดที่เราจะใส่ไปอย่างเงี้ยเราก็มีการวางแผน fitting เตรียมตัวว่าชุดไหนเหมาะกับเรามากที่สุดเพื่อที่ให้ภาพออกมาดูดีมากที่สุดครับ
แปลว่าในทุกๆครั้งเราก็จะต้องมีการแบบเตรียมตัวไม่ใช่แค่แบบบินไปเฉย
ใช่ ทุกครั้งเลยใช่ครับผมก็จะมีดูเรื่องของ fitting เสื้อผ้ามีหน้าผมว่าจะทำลุคไหนดีอย่างเงี้ยครับให้เข้ากับชุดให้เข้ากับโชว์นั้นๆครับ
ๆมันกดดันไหมคะ พอมันมีความคาดหวัง เกิดขึ้น
อืม ผมรู้สึกไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะผมรู้สึกว่าผมสนุกกับในสิ่งที่เราทำครับแล้วก็พยายามจะทำให้มันออกมาให้ดีมากที่สุด
อืม
อืม
อืม เออ
ใช่
เรียบร้อยค่ะ
มีอะไรไหมคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง เนาะ insert ก่อน insert แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งใช่ใช่เดี๋ยวขออนุญาตเอาอันนี้ออกนิดนึงเนาะจะได้